ลักษณะเสื้อแขนล้ำแบบนี้ค่ะ เวลาที่ลูกค้าต้องการที่จะเก็บอกเข้าเนี่ย โดยส่วนมากนะคะ มันก็จะมีผลกระทบกันกับส่วนของปลายแขนเสื้อตัวนี้ใช่ไหมคะ ลองสังเกตดูตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราค่ะเก็บเข้าใช่ไหมคะ สมมติว่าเขาต้องการเก็บเข้าอยู่ที่ 1 นิ้วใช่ไหมคะ โดยรอบเลย ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะ แล้วเราค่ะทำการเก็บเข้าตรงนี้นะคะ เข้าไป ทรงมันก็จะไม่สวยเห็นไหมคะ ทรงแบบนี้ก็จะไม่สวยใช่ไหมคะ เพราะว่าของเดิมเนี่ยเขาเป็นการไล่ระดับแบบ slope ลงมาแบบนี้เลย มันไม่ใช่แบบเว้าเข้าไปแบบนี้นะคะ หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าเราค่ะไม่อยากจะให้มันเว้ามากเรานะคะทำการเก็บเข้าแบบนี้เนี่ยค่ะเห็นไหม ทุกอย่างมันก็จะไม่ได้เหมือนเดิมเห็นไหมคะ ทรงมันจะไม่ได้แบบเป็นแบบไล่ออกไปแบบนี้ค่ะ ฉะนั้นเวลาการแก้ทุกอย่างนะคะ อันก็จะแจ้งหนึ่งเลย ข้อจำกัดให้กับลูกค้าดูว่าเรานะคะมีข้อจำกัดตรงไหนบ้าง ถ้าเกิดว่ามันจะต้องแปลงจริงๆค่ะ หรือไม่ก็พลิกแพลงจริงๆอ่ะ ส่วนไหนบ้างที่มันจะไม่เหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ค่ะ สิ่งที่มันจะไม่เหมือนเดิมก็คือส่วนของปลายแขนตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเรานะคะต้องการที่จะแก้ให้เป็นทรงเดิมในแบบนี้นะคะ ไล่ยาวลงมาแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ค่ะ เรานะคะต้องทำการเก็บส่วนของตรงนี้เข้าไปด้วย ตัวนี้นะคะ ซึ่งลูกค้าใส่นะคะ มันใหญ่ทั้งหมดเลย ทั้งปลายแขนด้วย แล้วก็ทั้งลำตัวด้วย ฉะนั้นตัวนี้นะคะ อันก็จะทำการย่อส่วนค่ะ จากข้างในตรงนี้นะคะ เข้าไปทั้งหมดเลยนะคะ วิธีการแรกค่ะ ก็คือเราดูก่อนนะว่า ส่วนของตรงนี้ค่ะ มีของเดิมเนี้ยเขามีการเย็บด้วยผ้ากุนไว้ไหม หรือไม่ก็เขาพับทบไว้หรือเปล่านะคะ อย่างเป็นเคสนะคะ ก็จะมีผ้ากุนนะคะ โดยรอบด้านในตรงนี้ หนึ่งเลยค่ะ อันก็จะเลาะนะคะ ผ้ากุ้นเดิมค่ะ รอบปลายแขนตรงนี้นะคะ ออกมาก่อน ตรงนี้นะ ก็จะเลาะออกมา และต่อจากนั้นค่ะ พอหลังจากเลาะเสร็จนะคะ ก็ไปรีดค่ะ ให้ตรงปลายตรงนี้มันแบออกมาทั้งหมดนะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ วัดรอบอกค่ะ ว่ารอบอกเท่าไหร่ อย่างตัวเนี้ย ตอนที่ อันนะคะ วัดรอบอกเนี้ย ด้วยความที่แพทเทิร์นชิ้นด้านหลังนะคะ กับชิ้นด้านหน้าเนี้ย มันไม่เท่ากัน ชิ้นด้านหลังนะคะ มันใหญ่กว่านะคะ วิธีการที่อันแก้ค่ะ อันก็ทำการตัดนะคะ ส่วนของตรงนี้ ตะเข็บข้างเนี่ยค่ะ ตัดล้อออกหมดเลย ส่วนของแขนเนี่ย เราแยก ที่เป็นผ้ากุ้นออกมาแล้วใช่ไหมคะ ส่วนของด้านข้างเนี่ยอันค่ะ ก็ตัดแยกค่ะ ล้อออกมาเลยให้มันกลายเป็น2ชิ้นนะคะ แล้วก็แบออกมา มันจะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะ เดี๋ยวอันจะ แยกเป็นสีให้ดูนะคะว่า สีของแพทเทิร์นชิ้นด้านหลังนะคะ มันถูกแยกมาแบบนี้ ตัวนี้ค่ะ เราทำการเก็บเข้านะคะ ค่อนข้างเยอะมากเนี่ยค่ะ พอหลังจากที่อันนะคะ แบออกมา สีแดงนะคะ ก็แทนแพทเทิร์นชิ้นด้านหลังนะคะ มันจะเหลื่อมล้ำออกมาแบบนี้เลยนะคะ ต่อจากนั้นเนี่ย เวลาที่อันเก็บอะค่ะ อันก็จะ กินแพทเทิร์นชิ้นด้านหลังนะคะ มากกว่าชิ้นหน้า คือต้องแบบมองภาพแบบนี้ว่า ถ้าหากว่าเราค่ะ ไม่เลาะส่วนของด้านข้างออกใช่ไหมคะ แล้วก็เกลี่ยแพทเทิร์นชิ้นด้านหลังออกมา แล้วเราค่ะเย็บรวบไปเลย ส่วนของตะเข็บข้างตรงนี้ค่ะ มันก็จะ ถูกเบนมา ในส่วนของด้านหน้านะคะ ส่วนของด้านหน้าแทนที่ตะเข็บตรงนี้ค่ะ มันจะอยู่ด้านข้างลำตัว มันก็จะถูกเบี่ยงมาด้านหน้า ตะเข็บตรงนี้มันก็จะถูกเบี่ยงมานะคะ ฉะนั้นเวลาที่ลูกค้าใส่ค่ะ มันจะไม่สวย คืออันอาจจะประเมินแพทเทิร์นชิ้นด้านหน้า ชิ้นด้านหลังก่อนเนาะว่า ชิ้นหลังชิ้นหน้านะคะมันเท่ากันไหม ถ้าเกิดว่ามันเท่าเราสามารถเย็บรวบไปแบบนี้ได้เลย แต่ถ้าเป็นกรณีแบบนี้ค่ะ ไม่สามารถที่จะทำได้นะคะ อันก็จะใช้วิธีการในการ เลาะตะเข็บด้านข้าง แล้วก็เบี่ยงผ้าออกมาก่อนนะคะ ทั้งสองข้างเนี่ยทำแบบเดียวกันนะ แบบนี้นะคะ อันก็จะเบี่ยงมาแบบนี้เลย นะคะ มันจะไม่เท่ากันแค่ส่วนของเนี่ยค่ะ ไล่จากแขนตรงนี้ลงมาด้านบนเนี้ยมันจะเท่ากันนะคะสำหรับตัวนี้นะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ อันก็จะมาวัดก่อนนะคะ ว่ารอบอกตรงนี้เท่าไหร่ ตัวนี้ค่ะ ลูกค้าต้องการที่จะแก้นะคะ คือ อกจริงของลูกค้าค่ะอยู่ที่ 36 นิ้ว แต่ว่าเสื้อลักษณะแบบนี้เราจะไม่ใส่แบบพอดีตัว เพราะไม่งั้นมันจะเกิดการรั้งวงแขนนะคะ ตัวนี้รอบอกเขาค่ะอยู่ที่ 36 นะคะ แต่ว่าอันนะคะแก้นะคะเป็น 38 นิ้วนะคะ ก็วิธีการก็วัดจากซ้ายไปขวาค่ะว่าตำแหน่งจากซ้ายไปขวาเนี่ย38 นิ้วนะคะ มันอยู่ที่แค่ไหน สมมตินะคะตำแหน่ง 38 นิ้วนะ มันอยู่ที่เส้นประมาณนี้เดี๋ยวดูนะคะ นี่ค่ะตำแหน่งเส้น 38 นิ้วอยู่ตรงนี้ทั้งสองข้างนะคะทำแบบเดียวกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยตอนที่อันนะคะวัดตัวลูกค้าลูกค้าต้องการที่จะให้ทรงเสื้อเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกันกับของเดิมของเขาตัวเนี้ย สมมติว่าอันนะคะวัดแล้วเนาะตรงนี้อยู่ที่ 1 นิ้วอันค่ะก็จะไล่ไปจากตรงนี้ค่ะ 1 นิ้ว 1 นิ้ว 1 นิ้วเช่นกัน แล้วก็ขีดเส้นนะคะไล่มาเลย ขีดเส้นมาแบบนี้นะ ไล่มาเลยค่ะ 1 นิ้วเท่ากันทั้งสองข้างเนี่ยทำแบบเดียวกันนะ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะพอเรานะคะได้เส้นตรงนี้เสร็จเรียบร้อยใช่ป่ะต่อจากนั้นค่ะเราก็ดูจากของเดิมเนี่ยรอยที่เขาเย็บมาเนี่ยค่ะมันอยู่ที่ประมาณแค่ไหน เนี่ยค่ะมันจะมีร่องรอยอยู่จากของเดิมนะตรงนี้ค่ะที่เขาเย็บมาสิ้นสุดของตะเข็บด้านข้างเนี้ยมันสูงถึงแค่ไหนนะคะที่เป็นระดับของใต้วงแขน อันนี้นะคะวัดแล้วได้ประมาณเส้นนี้นะคะ และขั้นตอนต่อมาค่ะพอหลังจากนั้นนะคะอันก็ทำการวัดจากตรงนี้ค่ะออกมาจากตำแหน่งของตัวนี้นะคะอยู่ที่1เซนตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะ1เซน พอหลังจากที่วัดตำแหน่งตรงนี้ค่ะออกมาอยู่ที่1เซนนะคะต่อจากนั้นอันก็วัดจากตำแหน่งของตรงนี้ค่ะเนี่ยที่เข้าไป เดี๋ยวอันขอวาดให้ใหม่นะเพราะว่าตรงนี้ค่ะมันคือเราจะต้องเผื่อผ้าในการที่จะเย็บส่วนของแขนเสื้อแล้วนะคะ ก็วัดออกมาค่ะ จากเส้นที่เป็นจักระแล้ตรงนี้นะคะวัดออกมาอยู่ที่1เซน จากตรงนี้นะคะ1เซนแล้วพอต่อจากนั้นค่ะให้เรานะคะวัดจากริมผ้าตรงนี้ค่ะเข้าไปจากตำแหน่งตรงนี้เข้าไปหาที่ตำแหน่ง1เซนนะคะมันได้เท่าไหร่นี่นะคะตรงนี้นะเพราะว่าเราค่ะจะยึดตรงนี้เป็นหลักละสมมติว่าเรานะคะวัดจากนี้เข้าไปนะจะอยู่ที่ประมาณ1เซนครึ่งสมมตินะคะตรงนี้นะ1เซนครึ่งเราวัดนะคะก็วัดจากนี้ค่ะ1เซนครึ่ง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  แบบนี้นะคะแล้วก็โยงเส้นมาค่ะ โยงเส้นมาหาตรงนี้เห็นไหมคะก็จะได้แบบนี้นะคะขั้นตอนต่อมาที่จะทำค่ะก็ทำการตัดเส้นนี้เลยค่ะ ตัดเส้นนี้นะคะมันก็จะได้แบบนี้ นะคะ แล้วพอต่อจากนั้นค่ะส่วนของตรงนี้ที่เราค่ะ จะต้องไปเย็บส่วนของที่เป็นด้านข้างลำตัวตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็ไปเดินเส้นเย็บก่อนก็ได้นะคะหลังจากที่เราค่ะเดินเส้นเย็บตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็ วัดออกมาค่ะจากตะเข็บตรงนี้ จากตรงนี้นะคะออกมาอยู่ที่ประมาณ1เซนก็ได้นะคะโดยรอบเลย1เซนตรงนี้นะคะ นี่เลยเราก็จะได้ในแบบนี้นะคะนี่วัดออกมาแล้วก็ตัดออกมาค่ะ1เซนก็จะได้แบบนี้เห็นไหมคะทุกอย่างมันจะถูกขยับเข้าไป นะคะและขั้นตอนต่อมาค่ะเรานะคะก็ ถ้าเป็นตะเข็บด้านข้างแบบนี้อันนะคะแนะนำให้ว่าเราค่ะจะต้องแบตะเข็บนะคะเพราะว่าด้านบนเนี้ยเราจะต้องกุ้นผ้านะคะโดยรอบตรงนี้ฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเรานะคะแบตะเข็บตรงนี้ด้านข้างได้ค่ะมันก็จะได้ เย็บผ้ากุ้นนะคะโดยรอบมาแบบนี้ได้นะคะขั้นตอนต่อมานะคะพอเราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะก็ไปพ้งริมนะคะแบบแบตะเข็บนะคะตะเข็บซ้ายตะเข็บขวาแล้วก็แบพอหลังจากแบเสร็จนะคะก็ไปรีดค่ะ ไปรีดนะคะพอหลังจากรีดเสร็จแล้วค่ะก็ผ้ากุนตรงนี้นะคะมาเดินเส้นเย็บค่ะประกบนะคะ โดยรอบค่ะพอเย็บประกบเอาด้านนอกกับด้านนอกนะคะประกบกันแล้วก็พับทบเข้าไปด้านในแล้วก็ทำการเย็บกดนะคะโดยรอบนะคะประมาณนี้นะส่วนวิธีการเย็บ ผ้ากุนนะคะอันน่ะเคยแนะนำไว้หลายคลิปแล้วนะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปดูลองไล่ดูก็ได้ค่ะที่เขียนว่าวิธีการ เย็บผ้ากุนนะคะใช้วิธีการนั้นได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการในการทำค่ะเพื่อให้งานนะคะออกมาในแบบที่ย่อส่วนตามสัดส่วนเดิมตามโครงสร้างเดิมนะคะแล้วก็ทรงไม่เสียอันนี้เป็นวิธีการทั้งหมดค่ะก็ลองไปปรับใช้กันนะคะรับรองค่ะว่าหลังจากแก้เนี้ยงานนะคะออกมาในแบบที่ทรงแบบไม่เสียแน่นอนนะคะแล้วก็ได้ตามโครงสร้างเดิมวิธีการก็ประมาณนี้ค่ะ